เริ่มต้น เรื่องที่รักต่อไปค่ะ ปฏิกิริยา นิวเคลียร์เขียนหัว เหินไหมเหินไหม ไม่เหินไม่เหิน ปฏิกิริยานิวเคลียร์ค่ะ มีใครในที่นี้ยังคงจำแอลฟา บีตา แกมมา ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แบบว่าไม่ได้ <laughs> รีบย้ำกูเลย ได้อยู่ป่ะได้เอ้ยโอ้ยได้อยู่อะไรของครูจำได้ไหม คุ้นชื่อป่ะ ไม่คุ้นเลยเหรอ ไม่คุ้นเลยเรียนนานแล้วครูปีหนึ่งแล้วบ้าบอใครจะไปจำได้เฮ้ยใช่ป่ะ มา ปฏิกิริยานิวเคลียร์ค่ะ เราก็ต้องรู้จักพวกอนุภาคนิวเคลียร์กันนิดนึง อนุภาคนิวเคลียร์ค่ะ ตัวที่หนึ่งที่เราต้องรู้จักเขาชื่อว่า แอลฟา ตัวที่หนึ่ง แอลฟาค่ะ เขียนเป็นป่ะน่ะ เขียนเป็นป่ะน่ะ เขียนเป็นนะ step การเขียนนะแวบ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เขาชื่อว่า แอลฟา เขาชื่อแอลฟาค่ะ ทุกคนคะแอลฟาเวลาเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ลูก สัญลักษณ์นิวเคลียร์ เฮ้ย มันเป็นคุ้นๆเหมือนเมื่อวานไงก็ไม่รู้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ทุกคน แอลฟาเขียนว่า He 4 2 เลขข้างบนเรียกว่าเลข ขอบคุณค่ะ เลขมวลนะ อย่าเพิ่งลืมเคมีครูนะ เลขข้างล่างเรียกว่าเลข อะตอม แต่เราจะไม่ถามโปรตอนนิวตรอนกันอีกแล้ว เพราะนี่คือฟิสิกส์ แอลฟานะ ตัวต่อไปตัวที่สอง เขาชื่อว่า บีตา เหมือนตัว B หางยาวๆแล้วมีเครื่องหมายลบ บีต้าเวลาเขียนค่ะ เขียน E 0 ลบ 1 ค่ะ แล้วทุกคนบอก เฮ้ย คุ้มค่าในการจำเหมือนกันนะเนี่ย พูดถึงจำแค่ประมาณแบบ 5 ตัว แนวโน้มออกข้อสอบเยอะมาก ถือว่าคุ้มค่าในการจำในครั้งนี้มากๆ เพราะว่าเราจะไม่ตกคเมนตีลังกาในส่วนของคำนวณเลย เพราะอันนี้แค่มองแล้วตอบ มองแล้วตอบอย่างนี้เลย นี่ มีกับสปอย ข้อ 3 เรียกว่า B เหมือนกัน แต่เป็นเครื่องหมายบวก คุณคนนี้ชื่อ โพซิตอน เรื่องชื่อไม่ได้ซีเรียสค่ะ ซีเรียสสัญลักษณ์ ตัวนี้ชื่อโพซิตอน โพซิตอนคือ E 0 แต่ว่าเป็นบวก 1 แทนค่ะ ได้นะ ตัวที่ 4 ตัวที่คุ้นเคยของเมื่อวาน N ค่ะ ชื่อ นิวตรอนค่ะ นิวตรอนมีประจุป่ะวัยรุ่น ไม่มี เพราะฉะนั้นนิวตรอนก็เลยเป็น N 1 1 ค่ะ เฮ้ย N 1 0 จะไปแย่งโปรตอนเขาแล้วสินะ นิวตรอนนา นิวตรอนนา ตัวที่ 5 โปรตอน แต่ว่าเราจะใช้เป็นตัว H ค่ะ H 1 1 ค่ะ เพราะฉะนั้นลูกปฏิกิริยานิวเคลียร์มีตัวที่เราต้องรู้จักอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะ คุ้มค่าที่จะจำจริงๆทุกคน เพราะฉะนั้นทวนหน่อย ตัวที่ 1 He 4 2 ตัวที่ 2 คือ E 0 ลบ 1 ตัวที่ 3 E 0 บวก 1 ตัวที่ 4 N 1 0 ตัวที่ 5 H H 1 1 ค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีทั้งหมดเท่านี้ตัวค่ะ วิธีการทำปฏิกิริยานิวเคลียร์ง่ายผุดๆ เลขข้างบนต้องเท่ากัน และเลขข้างล่างต้องเท่ากัน วิธีการทำแบบนี้ทุกคนดูนะ ไว้อยู่ EX ค่ะ วิธีทำอย่างนี้ ทุกคนดูครูก่อนนะ ทุกคนดูครูก่อนนะ ไม่ต้องรีบจดนะ ครูยกตัวอย่างเช่น C อุ้ยปากกาครูใหญ่เบ้อเร่อเทอ C ค่ะ 14 6 โอเคนะ โอเคนะ กลายเป็น N 14 7 วิธีการทำปฏิกิริยานิวเคลียร์คือ ครูจะต้องทำยังไงก็ได้ ครูต้องบวกอะไรก็ได้ ให้ซ้ายเท่ากับขวา โอเคนะ โดยเอาเลขข้างบนดู ทุกคนข้างบนครูมีเลขอะไร ด้านหน้าครูมี 14 ใช่ปะ ด้านหลังครูมีเท่าไหร่แล้ว เท่ากันยัง เพราะฉะนั้นข้างหลังครูต้องเติมอะไร ต้องเติมอะไรอีกไหม ไม่ต้อง งั้นเลขข้างหลังครูเติม0รอ ครูไม่อยากได้1ได้อะไร เพราะมันเท่ากันแล้วอ่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ จากนั้นทุกคนดูเลขข้างล่าง เลขข้างล่างข้างหน้าเป็นเท่าไหร่ เลขข้างหลังเป็นเท่าไหร่ แต่เรามีสิทธิ์เติมข้างหลัง งั้นเราต้องลบออกหรือบวกเพิ่มเพื่อให้เข้าเลขข้างหน้า ลบออกกี่ตัว 1 ตัว มีใครงงไหม ข้างหน้าเป็น 6 แต่ข้างหลังเป็น 7 เราต้องทำเลขให้มันเท่ากัน ตอนนี้เรามีสิทธิ์เติมข้างหลัง งั้นเราต้องเติมข้างหลังให้มันกลายเป็นลบ 1ไง เพราะว่า 7 บวกลบ 1 เหลือ เท่าข้างหน้าปะ เท่า 7 ลบ 1 เหลือ 6 ซึ่งมันเท่าข้างหน้าเป๊ะเลย แปลว่าตัวนี้ต้องเป็นใครลูก ต้องเป็นบีตา โอเคว่า โอเคว่า เพราะนั้นพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาเราปลดปล่อยได้รังสีอะไรนะ บีตาออกมาค่ะ concept การทำปฏิกิริยานิวเคลียร์มีแค่นี้ค่ะ เลขข้างบนต้องเท่ากัน และเลขข้างล่างต้องเท่ากันค่ะ แค่นี้บวกลบเลขเฉยๆเลย แต่ว่าสิ่งที่จำได้คือต้องจำได้ว่า เฮ้ย He 42 คือใครวะ E 0ลบ1คือใครนะ โอเคไหมลูก โอเคนะ โอเคนะ โอเคค่ะ โดยที่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ค่ะ เรามีอยู่2ปฏิกิริยาที่ต้องรู้จักลูก เฮ้ยความรู้เก่ายังอยู่ความรู้เก่ายังอยู่เดชะบุญ เดชะบุญของครูมาก ทุกคนค่ะปฏิกิริยานิวเคลียร์มีทั้งหมด2ปฏิกิริยาค่ะ ปฏิกิริยาที่1ครูเขียนขีด3ขีดเลยได้ปะ ปฏิย่อมาจากปฏิกิริยาเริ่มย่อละเริ่มย่อปฏิกิริยานิวเคลียร์ แบ่งออกเป็น2อย่างค่ะ อย่างที่1เราเรียกว่านิวเคลียร์ ฟิชชั่น นิวเคลียร์ฟิชชั่น ทุกคน ฟิตคือเสื้อฟิตป่ะ เสื้อฟิตเล็กไหม เสื้อฟิตคือเสื้อเล็กใช่ป่ะ โอ้ยทำไมมันฟิตจังวะอย่างเงี้ย ชุดมันแน่นจังเลยอ่ะ อุ๊ยทำไมคนนี้ใส่เสื้อฟิตเหลือเกิน เราเรียกว่าเล็กใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการจำง่ายๆค่ะ นิวเคลียร์ฟิชชั่นคือค่ะ การแตกตัว ของ ตัวใหญ่ ไป ตัวเล็กค่ะ ตัวใหญ่ๆไปตัวเล็กๆ เราเรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชั่น โอเคนะคะ ตัวใหญ่ๆไปตัวเล็กๆเรียกว่าฟิชชั่น ยกตัวอย่างนิวเคลียร์ฟิชชั่นกันหน่อยดีกว่า ครูอะไรคือการตัวใหญ่ไปตัวเล็กว่างงอะไรอะใช่ป่ะ ทุกคนคะ ตัวใหญ่ไปตัวเล็กคืองี้ ครูยกตัวอย่าง U 2 3 6 กับ 92 อันนี้คือสิ่งที่โจทย์จะกำหนดนะลูกนะ แล้วผลปรากฏว่าเขาให้ปฏิกิริยามานี้ แล้วแตกตัวเป็น BA 141 กับ 56 แล้วบวกกับ KR 92 กับ 36 ทุกคนคะ การทำปฏิกิริยานิวเคลียร์เลขข้างบนต้องเป็นไงนะ เท่ากันและเลขข้างล่างต้อง เท่ากัน คอนเซปต์มีแบบนั้นนะ แล้วก็บวกกับ นิวตรอนอีก 3 ตัวค่ะ ทุกคนคุณคนนี้ มีความหมายว่ามีนิวตรอน 3 ตัวนะ ถ้ามีนิวตรอน 3 ตัวแปลว่าเลขข้างบนน่ะกลายเป็นเลขอะไร 3 ข้างล่างยังเป็นใครเหมือนเดิม 0 เหมือนเดิม ถ้าแบบนี้ทุกคนเขาเรียกว่าปฏิกิริยาฟิชชั่น ทุกคนเห็นไหม U236 อ่ะ เลขเยอะปะ เยอะปะ เยอะ เราเรียกว่ามันตัวใหญ่ แล้วมันแตกเป็นตัว 141 แตกตัวเป็น 92 ตัวเล็กลงไหม เล็กลง เราก็เลยเรียกว่าใหญ่ไป เล็กก็เลยชื่อปฏิกิริยาว่านิวเคลียร์ฟิชชั่น เคลบอ เคปะ ได้ปะได้ปะ ได้ปะ ไม่งงนะ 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 และตัวต่อไปค่ะ เราเรียกว่านิวเคลียร์ ฟิวชั่น ทุกคนฟิวชั่นแน่นอน ก็ถ้าเกิดว่าฟิชชั่นน่ะมันใหญ่ไปเล็ก ฟิวชั่นก็ต้อง เล็กไปใหญ่ ไม่ต้องเอาไอ้นี่แล้วเนาะ ไม่ต้องเอาตัวอย่างแล้วเนาะ ก็เล็กไปใหญ่ก็เหมือนตัวข้างหน้าเป็นตัวเล็ก คือเลขน้อยๆ แล้วแตกตัวเป็นสารผลิตภัณฑ์ที่เลขเป็นไง เยอะๆ เยอะๆ เดี๋ยวไปดูโจทย์กัน นิวเคลียร์ฟิชชั่นกับนิวเคลียร์ฟิวชั่น โดยที่ค่ะ มีการหาสูตรค่าพลังงาน ถ้าเราอยากได้ค่าพลังงานของนิวเคลียร์ฟิชชั่นกับนิวเคลียร์ฟิวชั่น เราจะหาจากสูตรว่า E ค่ะ เท่ากับ เดลต้า MC กำลังสองค่ะ โดยที่เดลต้าแปลว่า ผล ต่าง หรือเขียนง่ายๆว่า E มีค่าเท่ากับ M 2ลบ M 1 แล้วคูณกับ C ยกกำลัง 2 ค่ะ โดยที่คุณ C คนนี้ M ยังคงเป็นใครอยู่เหมือนเดิมทุกคน M ยังเป็นตัวแปรใคร M เป็นใครนะจำได้ว่าเรื่องแรกเลย M ยังคงเป็นใครอยู่ มวลอยู่เหมือนเดิม โอเค แต่ C ในที่นี้ค่ะ เขาเรียกว่าอัตราเร็วแสงลูก แต่ว่าบอกไปเก๋ๆเฉยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนิวเคลียร์ฟิชชั่นฟิวชั่นถ้าเกิดอัตราเร็วแสงเนี่ย เขาจะให้เป็นค่าคงที่เรามาไม่ต้องจำลูก โโอเคเปล่า โอเค ได้ไหม จดเสร็จยัง ต้องจดเสร็จนะ จดเสร็จป่ะ ว้าว ยังไม่เสร็จครับ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ จดก่อน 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 จดเสร็จยัง เสร็จแล้วให้สัญญาณหน่อยสิ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทบทวนนะ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ต้องรู้จักใครบ้างนะ รู้จักแอลฟา บีตา แกมมา โพซิตรอน ใช่เปล่า เฮ้ย เหมือนครูลืมแกมมาไปตัวนึงไงไม่รู้อ่ะ ใช่ป่ะ ว้าย ตายแล้ว ลืมแกมมาไปตัวนึง ขอแถมหน่อยได้ป่ะ แถมแกมมาหน่อยดิ ลืมแกมมาไปตัวนึงอ่ะทุกคน ขอตัวที่6หน่อย เขาชื่อว่า แกมมา เขียนอย่างนี้ แต่ว่าง่ายมาก ทุกคนไม่ต้องกลัว แกมมาอีกเหรอครู ไม่ไหวแล้วเยอะ ทุกคน แกมมาคือ 0 0 ค่ะ หมายความว่าถ้าเลขข้างหน้ากับเลขข้างหลังมันเติมหมดแล้วอะ แปลว่ามีการปลดปล่อยอะไรออกมา รังสีแกมมา โอเคนะ ได้นะ ได้นะ เพราะฉะนั้นค่ะ ปฏิกิริยานิวเคลียร์รู้จักรังสีต่างๆแล้ว รู้จักฟิชชั่นฟิวชั่นยัง ฟิชชั่นคือเล็กไปใหญ่หรือใหญ่ไปเล็ก ฟิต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  ใหญ่ไปเล็ก เสื้อเล็ก เสื้อเล็ก ฟิตฟิต นะใหญ่ไปเล็ก แต่ฟิวชั่นคือ เล็กไปใหญ่ค่ะ เดี๋ยวครูจะพาพวกเราทำโจทย์แบบ เฮ้ยครู มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไปดูโจทย์กันค่ะ